สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันกับกุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้กุ้งจะมารีวิวเปรียบเทียบไซส์นะคะ ก็คือกระเป๋าทรงจีบนะคะสองเอ่อเป็นรุ่นของ Fendi นะคะ ก็คือ Fendi Mon Tresor นะคะ ก็คือออกเสียงผิดเสียงถูกยังไงข้ามละกันนะคะ ก็รุ่นนี้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมดสองไซส์ก็อย่างที่วางตรงหน้ากุ้งนะคะ คือไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะคะ ทีนี้กุ้งจะมาเปรียบเทียบนะคะ ถึงความแตกต่างระหว่างสองรุ่นนี้นะคะ แน่นอนต่างกันที่ไซส์นะคะสองไซส์มีขนาดต่างกันนะคะอ่ะให้ดูหน้าตานะคะ ไซส์เล็ก หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ไซส์ใหญ่อะเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ เดี๋ยวไปดูขนาดไซส์กันนิดนึงนะคะ ว่าแต่ละไซส์อะค่ะขนาดเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ไซส์เล็กนะคะจากบนถึงล่างนะคะ จะอยู่ที่ขนาด สิบแปด เซนนะคะ ส่วนก้นกระเป๋าตรงนี้นะคะ จากซ้ายถึงขวานะคะ สิบสอง เซน บนถึงล่างด้านนี้ก็คือ สิบ เซนนะคะ ไซส์เล็กนะคะที่บอกว่าแตกต่างจากไซส์ใหญ่คือจะมีทั้งสายที่เป็นสายจับแบบนี้นะคะ แบบสายถือสายคล้องมือสายจับแล้วก็สายสะพายยาว crossbody ได้นะคะ มาให้ด้วยก็คือใบไซส์เล็กอะค่ะมีทั้งหมดสองสายนะคะ ไซส์ใหญ่นะคะก็คือไซส์นี้นะคะ ด้านบนถึงด้านล่างนะคะ ยี่สิบสาม เซนนะจากซ้ายถึงขวาด้านนี้นะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ด เซนจากบนถึงล่างนะคะ อยู่ที่ สิบห้า เซนแล้วก็ข้อแตกต่างหนึ่งอีกอย่างนะคะ ของไซส์ใหญ่ก็คือตัวสายอะค่ะเขาจะมาให้แค่สายเดียวนะคะ ก็คือเป็นสายยาวแบบนี้เลย แต่ว่าตัวสีของสายนะคะคือมีสองสีนี่ ด้านนี้จะเป็นสีแดงส่วนด้านในก็จะเป็นสีดำกุ้งคิดว่าสามารถใช้งานได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะเอ่อเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ คือตัวกระเป๋านะคะ ก็ตัวเป็นตัวพิมพ์ลายเหมือนกันนะก็คือ เอฟ เอฟ จริงๆเขามีให้เลือกหลายหลายสีมากเลยนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นสีไหนยังไงนะคะสำหรับตัวใบเล็กนะคะ นี่ไซส์นี้นะคะ ราคาช็อปไทยนะคะอยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะคะ ถ้าเป็นตัว เอฟ เอฟ อย่างนี้คือ Fendi เขาจะมีรุ่นที่เป็นรุ่นธรรมดาที่ไม่ไม่เป็นลายเนี้ยรุ่นนั้นอาจจะถูกกว่านะคะ ส่วนไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์นี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ก็มีความต่างกันนิดหน่อยนะคะ ส่วนสายนะคะใบนี้ค่ะ ตัวด้านนี้นะคะคือเขาจะมาไม่ใช่เป็นลายนี้นะคะ อันนี้สายสามารถซื้อเพิ่มเองได้นะคะ ไซส์เล็กตัว strap อันเล็กนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายแล้วแต่ราคานะคะ คือใบเล็กอะค่ะ สาย strap ตัวนี้ค่ะ ที่มาก็จะเป็นสายเรียบๆประมาณนี้นะคะ คล้ายๆกับตัวไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวกุ้งจะใส่ลองใส่ให้ดูนะคะ ว่าไซส์เล็กแบบเนี้ยใส่อะไรได้บ้างแน่นอนไซส์ใหญ่คงไม่ต้องใส่อะไรให้ดูนะคะ เพราะว่าใส่ได้เยอะแยะมากมายแน่นอนนะเดี๋ยวกุ้งเทียบกระเป๋าตังค์ใบยาวให้เนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนใบเล็กนะคะ เดี๋ยวกุ้งเทียบให้ดู ถ้าใครลังเลใบเล็กอ่ะก็สามารถใส่ กระเป๋าตังค์ใบสั้นได้นะคะ อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์แบบพับนะคะของ Chanel นะคะ ใส่ได้นะคะ ใส่โทรศัพท์มือถือก็ใส่ได้นะคะ ใส่โทรศัพท์มือถือเริ่มกันที่ iPhone รุ่นใหม่ละกันนะคะ ใส่ได้อะอีกรุ่นหนึ่งสำหรับใครที่พกเยอะก็ใส่ได้ อีกรุ่นหนึ่งละกันก็ใส่ได้นะคะ มีพื้นที่เหลือเยอะนะคะ ใส่แป้งอีกหนึ่งตลับก็ใส่ได้นะคะ ให้ดูไซส์เล็กนะคะ คือใส่ได้อีกเยอะเลยอะค่ะ ก็ทีนี้ก็ถ้าถามกุ้งว่าแล้วจะเลือกไซส์ไหนดี ก็ต้องแล้วแต่ลักษณะการใช้งานของแต่ละคนหรือความชอบของแต่ละคนนะคะ คืออย่างกุ้งอะกุ้งอะมีความชอบกระเป๋าที่เป็นไซส์เล็กอยู่แล้วนะคะ กุ้งก็เลยชอบไซส์นี้มากกว่าสำหรับใครที่ อยากจะถือของแบบใบเดียวจบ คือเป็นคนใส่ของเยอะหรือเป็นคนของเยอะนะคะ แนะนำไซส์ใหญ่เลยค่ะทั้งไซส์เล็กและไซส์ใหญ่นะคะ ด้านในจะเป็นกำมะหยี่แบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวกุ้งจะทำรีวิวไซส์แต่ละไซส์นะคะ แยกไว้ให้เพื่อนๆนะคะ ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งว่าแต่ละไซส์นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูรีวิวคร่าวๆหน้าตาไปก่อนละกัน ส่วนรายละเอียดนะคะว่าแต่ละไซส์แตกต่างกันเนี่ยเดี๋ยวกุ้งทำคลิปรีวิวแยกไว้ให้นะคะอ่ะเดี๋ยวกุ้งลองถือให้ดูนะคะสำหรับไซส์เล็กก็จะถือแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ สาย สำหรับนี้ก็จบการรีวิวเปรียบเทียบไซส์นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ